สวัสดีนะครับวันนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ผมนะฮะเป็นเครื่องปั๊ม รูบานเลื่อนนะฮะ แล้วก็ ปั๊มกุญแจบานเลื่อนนะฮะไม่ใช่กุญแจบานเลื่อนเนี่ยปั๊มรูตั้งล้อนะฮะแล้วก็รูตั้งล้อไม่ว่าจะเป็นเสาเกี่ยวหรือว่าเสากุญแจนะฮะ ความพิเศษมันนะฮะความพิเศษมันตรงนี้นะฮะ อันนี้ดูไอเดียก่อนนะฮะไอเดียคือว่า ผมจะใช้พันตัวนี้นะฮะ แทงลงไปอย่างนี้ฮะ แทงลงไปอย่างนี้เห็นไหมฮะ สี่ตำแหน่งนะฮะสี่ตำแหน่ง สี่ตำแหน่งตัวนี้ผมก็จะทำทั้งสองแบบนะฮะ ทั้งสองแบบแบบอะไรบ้างนะฮะแบบที่ใช้มือโยก ที่เป็นไอเดียไว้นะครับวันนี้ผมจะมาพาไอดูว่า ไอเดียผมเป็นยังไงบ้างนะฮะวันนี้นะฮะ ก็ จะทำเป็น ปั๊มลง นะฮะ ปั๊มลงอย่างนี้แล้วก็ใส่สปริงนะครับใส่สปริง เสร็จ ก็จะมีตัวที่เป็น กระบอกลมนะฮะตัวที่เป็นกระบอกลมก็คือตัวนี้นะครับ นี่ฮะตัวที่เป็นกระบอกลมตัวนี้นะฮะ ผมก็จะใส่ในนี้ สามารถให้ เพื่อนช่างมีทางเลือกได้นะฮะ ใครจะเอาแบบปั๊มมือก็ได้ แบบลมก็ได้ นะฮะ แบบลมก็ใส่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ใส่ตรงนี้เอง แค่นี้นะฮะ มันก็จะลงแล้วนะฮะอันนี้ก็ใส่ ลมกดสวิตช์ได้ อันนี้ยังไม่กดเลยนะครับลงแล้ว <laughs> อันนี้ยังไม่กดเลยนะลงแล้ว โอเคนะฮะแล้ว ผมจะมาบอกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดียังไงนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดียังไง หนึ่ง คุณเห็นตัวนี้ไหมครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้นะครับไม่ว่าของยี่ห้อไหนนะฮะไม่ว่าของยี่ห้อไหน เวลาปั๊มนะฮะ ก็จะมีการใส่ตัวรองนะฮะ ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากและช้านะฮะและช้า อย่างเช่นผมจะปั๊มรู อย่างเช่นผมจะปั๊มรูนี้นะฮะรูที่สอง เห็นนะครับ ผมก็ต้องใส่ stopper แล้วก็ปั๊ม เห็นไหมฮะ แล้วถ้าผมจะปั๊ม รูที่ 4.6 ผมก็เอา stopper ออก แล้วก็เอา stopper เล็กๆไปใส่ แล้วค่อยปั๊ม ทางด้าน รูใหญ่ บางครั้งคุณสับสน บางครั้งคุณสับสนนะฮะ คุณเอาด้านนี้ขึ้น มันขึ้นไม่ได้นี่ฮะ แล้วคุณก็ปั๊มรูใหญ่ จบเลยนะครับ จบเลย ปั๊มผิดครับ ทำยังไงอันนี้ทิ้งครับทิ้งเลยนะฮะ จริงๆกำไรของช่างทำอลูมิเนียมอ่ะ มันขึ้นอยู่กับของเสียด้วยถ้าคุณไม่มีของเสียนะฮะกำไรคุณก็เพิ่มขึ้นนะฮะ ตัวนี้จากประสบการณ์จริงของผมปั๊มพลาดก็มีเยอะนะครับปั๊มพลาดก็มีเยอะแล้วยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็ ต้องมีอะไรอ่ะมีประสบการณ์กันถึงจะทำออกมาได้ดีนะฮะ ผมก็เลยมีไอเดียตรงนี้ว่า อันนี้ไว้ก่อน เนี่ยนะ ผมมีไอเดียตรงนี้ว่า เนี่ยผม ไม่ว่าคุณจะใส่ตัวไหนนะเวลาปั๊มนะถ้าคุณทำบานชุดบานเลื่อนนะฮะมันคุณก็มีอยู่สองอย่างตรงนี้ นะคุณก็มีอยู่สองอย่างตรงนี้ เนี่ย ผมแป๊บหนึ่งนะครับ อุ้ย นะฮะก็มีอยู่สองอย่างตรงนี้ ก็คือ เสาเกี่ยวกับเสากุญแจ นะฮะ อันแรกของผม เป็นเสากุญแจนะฮะเสากุญแจ ปั๊ม3ครั้งนะฮะปั๊ม3ครั้ง ได้หมดเลยนะฮะได้หมดเลยสมมติถ้าลมมันพอนะฮะ ได้หมดเลย แล้วก็ ด้านนี้ก็พลิกมาเห็นไหมฮะ ปั๊ม ทีละ3รูเลย ตัวนี้จบไปเลย จบไม่ต้องไปเปลี่ยน stopper เหมือนตัวนั้น มาถึงด้านนี้นะฮะด้านนี้ ด้านบนนะฮะด้านบนระยะรู 1.8 คุณก็ปั๊มรู 1.8 ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ซูมก่อน โอเค ฮะ ปั๊มรู 1.8 ตรงนี้10 มิลคุณก็ปั๊มรู 1.8 แล้วกลับมารูเล็ก นะฮะรู6รู6 มิล หรือ7 มิลคุณก็เข้าไปแล้วก็ปั๊มปุ๊บ จบในตัวเดียวนะฮะจบในตัวเดียวหมดเลยไม่ต้องไปเปลี่ยน stopper เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะฮะ ดูนะครับอันนี้สมมติว่าผมปั๊มเสารูตั้งล้อเสากุญแจผมก็จะยัดเข้าไป ปึ้ง3รูได้ พลิกกลับ ปึ้ง3รูได้ ด้านบนพลิกกลับ รูระยะ 1.8 ปึ้ง พลิกกลับ รูระยะ 1.8 6 มิล ปึ้งจบเลยนะฮะ อ้าวแล้วเสาเกี่ยวได้ไหมเสาเกี่ยวเสาเกี่ยวเหมือนกันนะครับ เสาเกี่ยวก็เหมือนกันคุณ เข้าไปสุดเลยปุ๊บ ไม่ว่าคุณจะใส่ด้านไหนนะฮะมันก็ไม่ชนเห็นไหมฮะคุณจะใส่ด้านนี้ก็ได้ ปึ้ง พลิกกลับ ปึ้ง เอาหัวมาระยะ 1.8 ปึ้ง พลิกกลับปึ้งเห็นไหมฮะ หรือว่าคุณจะปั๊มด้านนี้ก็ได้ ปั๊มด้านไหนก็ได้ปั๊มด้านนี้ก็ได้ ปึ้ง พลิกกลับ ปึ้ง พลิกหัวระยะ 1.8 ปึ้ง ปึ้งนะฮะ อันนี้โฆษณาก่อนนะครับโฆษณาก่อนที่จะผลิตภัณฑ์จะออกมานะฮะ ผมว่ามันง่าย ผมจะทำตัวเลือก2ช้อยนะฮะ จะทำเป็นระบบมือโยกด้วยอันหนึ่งนะฮะ อันนี้ตั้งเป้าไว้นะฮะแล้วก็จะเป็นระบบลูกสูบนะฮะสำหรับคนที่มีทางเลือกนะฮะเหยียบพุทสวิตช์นะฮะมันก็จะปั๊มตื้งตื้งอย่างนี้อย่างเดียวนะฮะ ถ้าเป็น เดี๋ยวทดลองดูนะฮะทดลองดูว่า จะออกมาดีแค่ไหนนะฮะก็โปรดติดตามนะฮะโปรดติดตามตัวนี้ ไอเดียผมนะฮะเป็นช่างอลูมิเนียมผมก็จะพยายามคิดสรร คิดหาวิธีที่จะให้ช่างอลูมิเนียมง่ายขึ้นนะฮะง่ายขึ้นและทำงานได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะฮะผมก็เป็นช่างเหมือนทุกคนนะฮะปกติถ้ามีงานออเดอร์มุ้งผมก็ทำมีออเดอร์บานสวิงบานเลื่อนก็ทำ บางคนบอกว่าอ้าวพี่ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ บางคนที่บอกว่าอ้าวพี่ทำแต่มุ้งลวดบานเลื่อนขายใน Shopee เหรอแล้วพี่ไม่ทำบานเลื่อนขายแล้วฮะ ผมให้อุปกรณ์ผมพร้อมก่อนฮะเพราะว่า ผมจะ ที่คิดไว้นะ อาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็เป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่คิดไว้คือมีออเดอร์จาก Shopee สั่งปุ๊บผมสามารถที่จะทำภายใน2วันได้ มุ้งผมทำวันเดียว แล้วอีกวันต่อไปส่งนะฮะแล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนผมจะทำให้ลูกค้ามีตัวเลือก ไม่ใช่ว่าซื้อตามขนาดของเขาขนาดนี้ขนาดนี้บานสวิงเหมือนกันให้ผมพร้อมก่อนนะฮะเมื่อผมพร้อมก่อนผมสามารถที่จะลงขายได้เลยนะฮะบางครั้งผมก็จะมาจับเวลาของผมแล้วก็ มาดูว่าอันไหนเร็วอันไหนช้าสามารถที่สั่งกระจกได้ เร็วไหม อัดยางได้เร็วไหมนะฮะตัวนี้แล้วอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในนี้สะดวกสบายแค่ไหนนะฮะ ผมพยายามที่จะทำให้ลูกค้ามีตัวเลือก อย่างเช่นหน้าต่างคุณจะสั่ง ขนาดไหนก็ได้ เราสามารถที่จะสั่งได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณได้ไม่เกิน 2-3 วัน นี่ฮะอันนี้ผมก็ฝากผลิตภัณฑ์ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวออกมา วางจำหน่ายแน่นะฮะตอนนี้ เอาไปทีละอย่างนิดๆนะฮะเอาทีละอย่างนิดๆนะครับตรงนี้ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่า ผมก็อยาก จริงๆความคิดผมอยากมีแฟรนไชส์ของตัวเองด้วยซ้ำไป นะฮะอยู่ต่างจังหวัดนั่นต่างจังหวัดนี้ไอ้นี่โมไว้นะ อยากมีด้วยซ้ำไปนะฮะ อยากมีแฟรนไชส์ของตัวเองอย่างเช่นสั่งปุ๊บ ทำประตูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขนาดเท่านี้เท่านี้ส่งภายใน 2-3 วัน ช่างหรือลูกค้ามารับได้เลย ผมกำลังทำอยู่นะรอแป๊บหนึ่งขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับผม